หน้าที่ของแรงงานต่างด้าวเมื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยมีอะไรบ้าง ฟังไว้นะครับ
และหน้าที่ของคนต่างด้าวนะครับ จะต้องระวังไว้ในการทำงานในประเทศไทยนะครับ คือข้อแรกครับห้ามทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ แม้ว่าเราจะอยู่ในระหว่างการที่ขอใบอนุญาตทำงานนะครับ ตรงนี้เราก็ห้ามทำงานนะครับ เพราะว่าทางกระทรวงแรงงานยังไม่ได้อนุญาตให้เราทำงานได้ครับ และข้อสองครับเมื่อได้รับใบอนุญาตทำงานแล้ว ห้ามทำงานเกินสิทธิ์ที่ได้มีการระบุไว้ในใบอนุญาตทำงานครับ ซึ่งคนต่างด้าวนะครับสามารถแสดงใบอนุญาตทำงานให้กับตัวเจ้าพนักงานนะครับ หรือนายทะเบียนครับได้ตามเวลาที่สมควรครับ
กระทรวงแรงงานมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทำงานเชิงรุกและจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวให้ถูกต้อง สามารถตรวจสอบได้ ต้องดูแลลูกจ้างหรือขอให้แรงงานทุกคน ดูระเบียบหรือทราบข้อกฎหมายเบื้องต้นด้วย จะได้อยู่ทำงานและเดินหน้าทำธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมได้สิทธิคุ้มครองแรงงานอย่างเท่าเทียม ถ้านายจ้างหรือแรงงานคนไหนเจอปัญหา หรือได้รับผลกระทบ แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Facebook กระทรวงแรงงาน หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือการทำงานที่ชัดเจน เพื่อปกป้องแรงงานไทยและแรงงานทุกกลุ่ม ทำให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าอย่างมั่นใจ